สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดจุดสองศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดแปดสอง ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดสี่ห้า บวกขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ได้รับแรงหนุนจากการที่ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ส่งสัญญาณผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติม ขณะที่แนวการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นที่มีการปฏิรูปออกมาใหม่ ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ทิศทางของสกุลเงินเยนมีการกลับมาแข็งค่าอีกครั้ง ซึ่งดันให้ราคาทองคำมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมเมื่อนักลงทุนคลายความวิตกกังวล หลังจากเฟดมีการประกาศตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ในช่วงระดับ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเดิม แต่อย่างไรแล้วก็ตามนางเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐดูเหมือนว่ากำลังจะส่งสัญญาณ ถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น และอาจจำเป็นที่จะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เศรษฐกิจร้อนแรงเกินไป ทำให้เงินเฟ้อสามารถอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ การออกแถลงการณ์ในลักษณะดังกล่าวส่งผลให้เกิดการคาดการณ์ของบรรดาเทรดเดอร์ที่คาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆสู่ระดับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ สะสมทองคำเพิ่ม ห้าจุดหกสามแปด ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบสี่จุดสามเก้าหนึ่ง ตัน กองทุนโลหะเงิน ไอแชร์ ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าจุดสี่เจ็ด ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสี่ ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ จุด บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดสี่ จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งแปดห้า บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสาม ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบห้าจุดหกหก อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสามหก ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุน เมื่อเฟดคงมติอัตราดอกเบี้ย แต่อย่างไรแล้วก็ตามยังคงมีความวิตกกังวลว่าอาจจะถูกมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงปลายปีมากขึ้นหลังจากนางเจเน็ตเยเลนแถลง ทั้งนี้ธนาคารกลางสหรัฐคงเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ข้ามคืนระหว่างธนาคารในช่วงระดับ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมในวันพุธ แต่นางเจเน็ต เยเลน ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ยังคงแสดงถึงทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่ง โดยประธานเฟดนางเยเลนมีการกล่าวแถลงการณ์หลังจากมีการแถลงนโยบายการประชุมล่าสุด ว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐดูเหมือนกำลังแข็งแกร่งขึ้น และปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะมีความจำเป็นในการสกัดกั้นไม่ให้เศรษฐกิจร้อนแรงเกินไป และจะทำให้เงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้น ทั้งนี้เราพิจารณาถึงโอกาสสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แข็งแกร่งขึ้น แต่ตัดสินใจที่จะรอดูอีกระยะหนึ่ง อย่างไรแล้วก็ตามหลังการประชุมเฟดทิศทางของสกุลเงินดอลลาร์มีการร่วงลง ซึ่งส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ ดอลลาร์สหรัฐร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สี่ สัปดาห์เมื่อเทียบกับสกุลเงินเยนในช่วงเช้าของตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชีย ขณะที่การส่งสัญญาณถึงทิศทางแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในฝั่งสหรัฐในช่วงปลายปีนี้ โดยมีเงื่อนไขยังคงจับตาทิศทางตลาดแรงงาน ส่งผลให้ทิศทางของสกุลเงินดอลลาร์ในระยะสั้นมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ดอลลาร์มีการอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินเยนก่อนที่จะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในช่วงกลางดึก ขณะที่ระหว่างวันดอลลาร์มีการร่วงลงแตะระดับต่ำสุดที่ระดับ เก้าสิบห้าจุดสามเก้าแปด ในช่วงสั้น ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน อย่างไรแล้วก็ตามการทะยานขึ้นของสินทรัพย์เสี่ยงตอบรับเฟดตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ตามเดิมยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทิศทางราคาทองคำ ทั้งนี้ตลาดหุ้นสหรัฐมีการทะยานขึ้นหลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามเดิม และส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้ หากตลาดแรงงานมีทิศทางดีขึ้น ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยง โดยเฉพาะดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวกขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดสี่ จุด หรือว่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดสามหก จุด หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบสามจุดแปดสาม จุด หรือว่า หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการซื้อขายของตลาดราว เจ็ดจุดหก พันล้านหุ้นสูงกว่าระดับเฉลี่ยในรอบ ยี่สิบ วันที่ระดับ หกจุดแปด พันล้านหุ้น สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด และ หนึ่งพันสามร้อยเก้า แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด และ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หากราคาทองคำยังสามารถยืนเหนือโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แนวโน้มที่ราคาจะทรงตัวและขยับทดสอบแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังคงมี แต่อย่างไรแล้วก็ตาม ในส่วนของหากราคาสามารถยืนเหนือโซนแนวเหนือระดับดังกล่าวได้ การถือสถานะขายยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง สำหรับวันนี้หากผ่านได้จะประเมินแนวต้านถัดไประดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่กรอบด้านล่าง แนะนำเข้าซื้อที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ตัดขาดทุนหากหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และทยอยปิดสถานะทำกำไรตามแนวต้านต่างๆ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ